หลวงตาครับวันนี้เอากำลังใจอะไรมาให้ทหารหารบ้างครับตาครับ
อ่า หลวงตาเป็นตัวแทนเนาะของคนไทยที่เอาหัวใจมาให้ทหารเป็นกำลังใจให้ทหารเนาะอ่าสำหรับสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะมันก็เป็นกำลังใจเนาะวันใจว่าเราหัวใจนี่แหละมาให้กันเป็นกำลังใจ
ที่ยื่นมาช่องสามกันเอ้ยช่องเจ็ดกับเบิร์ดไฟออกไปหน่อย
เนาะ อืม โอ้โหนะอ่าดังไหมดังไหม
ดังครับ
มาหลวงตานำกำลังใจนำหัวใจเนาะเราคนไทยรู้รักสามัคคีเนาะหลวงตาเป็นพระอ่าบางทีเขาบอกว่า
ครับตา ยิน
เออหลวงตาอาจจะยุ่งการเมืองหลวงตาไม่ได้ยุ่งการเมือง แต่หลวงตาเป็นคนเป็นพระไทยเนาะเลือดไทยเนาะ
บอกแล้วแกก็ไม่ยืด หาคนก็เป็นนะ
นะนะ
เขินแบบนี้
ยินดีเนาะอ่า
ครับองค์ตาครับจากที่ตอนนี้เนี่ย พุทธศาสนิกชนของเขมรเอง
อ่า
บุกไปปราสาทไปวุ่นวายอยู่ตรงนั้นตลอดในฐานะที่หลวงตานี่เห็นภาพตรงนั้นนี่มองยังไง
อ๋อธรรมดาธรรมดานานมาแล้วเนาะอ่า ไม่ว่าทางไหนเขาก็ยุ่งมาหมดแหละแต่หลวงตาไม่ยุ่งนะแต่หลวงตามาให้กำลังใจเฉยๆไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้เลยเนาะอ่าหลวงตาอยากไม่ไม่อยากให้เอ่อเอ่อทะเลาะกันด้วยซ้ำไปเนาะเออแต่ว่าอ่าเราคนไทยเราจะไม่ถอย
ครับ
นะ
เดี๋ยวที่แม่ทัพท่านบอกว่า ท่านจะไม่ดำเนินการอะไรก่อน แต่ถ้าทางนั้นลั่นก่อน ท่านก็ไม่คุยอีกแล้วหลวงตาคิดยังไง
เออใช่ใช่บิ๊กกุ้งบิ๊กกุ้งเนี่ยมัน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 โอ้โหนะมันพูดถูกนะหลวงตาให้กำลังใจเต็มที่เลยเนาะอ่าบนกรมบุญศิลป์ภาคกลางเนาะ
ครับ
อ่าเขาเป็นอ่าทหารอาชีพนะทหารอาชีพเป็นนักรบจริง ๆ เนาะอ่าหลวงตาฟังอยู่เนาะขอให้กำลังใจอ่าบุญสินมันด้วยเนาะอ่ามันก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเหมือนกันคนหนึ่งเนาะขอสาธุการนะ
พี่พี่ถือไม้ยืดแขนซ้ายขึ้นไปหน่อย
อ่า นะ
ท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพคิดยังไงคะที่หลวงตามา
ไม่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 
ไม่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 
ไม่สัมภาษณ์ไม่ได้ทหารเนาะ
พี่พี่ยื่นยื่นหน่อยยื่นไม้ทางซ้ายไปหน่อยเอออย่างนั้นละพี่
อ่ะ อ่าอ่า อืมว่าว่าว่าไงว่าไง
อ่ะ
พอละมั้ง
ครับ ได้ไม้กระเด็ก
หางานให้กูอีกแล้วนะ
มีอะไรจะถามอีกไหมคะ
ว่าแล้วก็เอามาลินไปสัมภาษณ์กูนะนะ
หลวงตาครับ ปราสาทที่เขาพยายามที่วุ่นวายในแนวชายแดนควรจะให้ปิดไหมครับ ไม่ต้องให้คนขึ้นไปเที่ยวเขมรก็ไม่ต้องขึ้น
อืมอันนี้อันนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับ <laughs> ผู้มีความรับผิดชอบเนาะ
ครับ
อ่า พระก็คงไม่เกี่ยวเรื่องพวกนี้หรอก
ครับในฐานะหลวงตาก็เป็นอ่าผู้นำทางจิตวิญญาณทางจิตใจของพุทธศาสนิกชน
อ๋อ หลวงตาว่าหลวงตาไม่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 ขอไปเอ่อกล่าวร่วงถึงตรงนี้เนาะหลวงตามาให้กำลังใจเนาะแต่ว่าหลวงตาว่าอันนั้นขึ้นอยู่กับอ่าผู้รับผิดชอบผู้มีหน้าที่นะเพราะพระก็คงทำได้แค่นี้เนาะอ่าถ้างั้นก็เกินสมณสารูปเนาะเออนะนะแต่ว่ากำลังใจหลวงตามาให้กำลังใจเฉยๆ
สาธุ
คงไม่ออกความเห็นล่วงไปเกินกว่านั้นอีกเนาะอ่ะ
สาธ
สาธุสาธุ
ุ